สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา อัดคลิปดวงของความรักชาวธาตุน้ำนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ เอ่อกรกฎพิจิก แล้วก็มีนนะคะ อ่ะ เรามาขอดูดวงความรักของชาวกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุน้ำ เดือนธันวาจะเป็นยังไงบ้างคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย อ่ะ หลุดมาสองใบ ว้าว สิบถ้วย เอ้ย สิบเหรียญ สิบดาบ โอเค เดี๋ยวเปิดไปก่อนเนาะ อ๋อ เป็นค่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ สองถ้วยดีมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยอาจจะเคยได้มีความเจ็บปวดอะไรเกิดขึ้นสำหรับที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันจบสิ้นแล้วนะ ทั้งสองคนเป็นคู่กันแล้วก็มีคนคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ The Lover โอ้ ดีงามมาก สวยๆ นี่ โอ้ เราว่าคนที่เคยเดินจบกันไป คนที่เคยเดินห่างกันไปเนี่ยค่ะ เขานึกถึงคิดถึงคุณ อาจจะเคยเป็นครอบครัวกันด้วยหรือเปล่าคะ เพราะว่ามีพลังงานของสิบเหรียญขึ้นมา เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขากำลังเหมือนประมาณว่าประมวลอยู่ ฉันจะเอายังไงดี ฉันคิดถึงนะคะ อาจจะได้ เราว่าเป็นการที่คนที่ได้ห่างเหินห่างหายกันไปอะค่ะ เขามีความคิดถึงคนึงหาคุณมากๆเลยนะ อาจจะเป็นครอบครัวกัน แล้วด้วย Two of Cups ขึ้นเนี่ย ตรงนี้เป็นไพ่คู่ด้วยนะคะ Two of Cups แล้วก็ Lover เนาะ คือ เนี่ย โอ้ว้าว The Sun มา เราว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ จะได้กลับมา พูดคุยปรับความเข้าใจกันใหม่ได้อย่างดีเลยนะ เพราะว่าคุณทั้งคู่ดูแล้วเนี่ย มันเหมือนมีการได้ปลดปล่อยอะ พอเราได้มาพูดคุยกันนะคะ อธิบายว่า โอเค ที่ผ่านมา อะไรที่ทำผิดกันก็เนี่ยเคลียร์กัน เกิดจากการสำนึกผิด ตรงนี้อาจจะมีคนเกิดเดือนพฤษภาได้นะคะ วันศุกร์ได้นะคะ แล้วก็เป็นมีคนเกิดวันอาทิตย์ได้เนาะ วันพฤหัส อ่ะ ตรงนี้ค่ะ มันเป็น มันเป็นการตื่นรู้ของคนคนหนึ่งอะ แล้วเนี่ยจะมาเริ่มต้น เขาอยากมาหาคุณ เขาจะเดินทางมา เขาจะมีการติดต่อพูดคุยสื่อสารมานะคะ เพราะว่ายังไงเขาก็ยังมองว่าเราก็ยังเป็นคนที่เขารักอยู่อะเนาะ เสมอเลย เนี่ยค่ะ เป็นความคิดถึง ความนึกถึง อืม The Moon เราว่านะ คือเหมือนประมาณว่าเดี๋ยว เอ่อ จะได้พบกันเนี่ย เราว่าน่าจะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นการกลับมาของคนรักที่เคยเดินจากไปนะคะ เขา คุณ เขา เขายังคิดว่าคุณเป็นคู่เขาอยู่ตลอดอะ คือไม่ได้ จริงๆภาพเนี่ยไม่ได้มีมือที่สามหรือไม่ได้มีบุคคลอื่นเข้ามาเลยนะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ ที่เขาแบบ ติดอยู่เห็นไหม อาจจะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับ จริงๆแล้วเราว่าอาจจะเป็นเรื่องการเงินกับการงานที่ว่าทำให้ต้อง ห่างหายกันไปนะคะ เรามาดูความรู้สึกสองใจของ เอ่อ คู่รักของชาวธาตุน้ำนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ อ๋อ ใต้ไพ่เป็น King of Cup อีกอะเนี่ย คิดถึงนะ คิดถึงมากเลย คือถ้าเป็นไพ่ฝากบอกก็คือเป็นแบบบอกว่าคิดถึง <laughs> นะคะ โอเค เนาะ อ่ะ ขอความรู้สึกนึกคิดของคู่รักชาวธาตุน้ำนะคะ อืม เป็นเรื่องงานน่ะ งานเยอะงานยุ่ง เนี่ยค่ะ แต่เขาก็ยังมีการแบบแอบส่องแอบดูเราตลอดเลยนะ เป็นการเนี่ย เป็นไพ่แอบส่องสอดส่อง อืม อืม คนไกลหรือเปล่าเอ่ย มีคนอยากเดินทางมาหาอยู่นะคะ คือเหมือนแบบอาจจะเป็นเรื่องติดการงานนี่ ได้ไพ่เดอะซันมาปิดท้ายเราว่าดีแน่นอน คือคนนี้ด้วยความที่อาจจะเป็นเรื่องงานทำให้ห่างไกลกันนะคะ เขาก็เจ็บปวดมากเลยนะ แล้วก็ยังคิดถึงเราตลอด เฝ้ามองหาคืออยาก อยากเดินทางมาหาดูไหมคะ เป็นไพ่แห่งการแบบการเดินทางอะ นี่อาจจะมีราศีสิงห์ด้วยนะ ตรงนี้ขึ้นเป็น The Strength ขึ้นมานะคะ แล้วก็ มิถุน เอ่อ วันที่วันศุกร์ นะ ไพ่หกดาบหกไม้เท้า ควีนเหรียญ อืม นี่ค่ะ แล้วก็ควีนไม้เท้า จะได้เกิดการเริ่มต้นพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาจะเดินทางมาด้วยความที่แบบ มันมีความแบบ ปรับปรุงตัวการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ แล้วว่าเรื่องการงานเขาจะประสบความสำเร็จด้วยนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นเป็นหกดาบเนาะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ เราก็ยังเป็นหนึ่งในใจอยู่เนี่ยแหละ เห็นไหม ขึ้นมาทั้งควีนเหรียญแล้วก็ควีนไม้เท้า คือแบบ สำ- สำหรับเขาเนี่ย เรานี่คือเป็นหนึ่งเดียวเลยนะ เป็นทั้งผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วก็มีคุณค่าในตัวเองอะค่ะ แบบ แบบอยู่นิ่งๆก็ เนี่ย เห็นไหม สวย สวยอยู่ในมุมแบบของตัวเอง ไม่ต้องไปแบบแข่งขันกับใคร อยู่นิ่งๆก็สวย มีคุณค่าเนาะ อันนี้อาจจะ คนรักอาจจะเกิดภาวะนอนไม่หลับด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ อาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นนะ ยังไงลองดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้ โอ้ งานเยอะงานยุ่งจริงๆ แต่ก็ทำให้มีเงินเก็บได้เยอะขึ้นนะคะ ตรงนี้คู่รักของชาวธาตุไฟนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไพ่แอบส่องแอบดู เขาคิดถึงคุณมากเลยนะ ขึ้นมาทั้งเก้าถ้วย เก้า เอ่อ แปด เอ่ย ขอโทษค่ะ ขออภัย เก้าดาบ แล้วก็แปดดาบ ใต้สำรับเป็นเดทนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะได้เกิดการเริ่มต้นใหม่นะ Death and Rebirth นี่ เห็นไหม บอกเก้าถ้วย เก้าถ้วยขึ้นมาจริงๆ ตรงนี้นะคะ เราว่าเดี๋ยวชาวธาตุน้ำนะ น่าจะได้มีการได้ปรับความเข้าใจได้พูดคุยกันนะคะ คนรักของคุณคิดถึงคุณมากๆเลย เนาะ เราอาจจะมีเรื่องงานที่แบบเราต้องเคลียร์ต้องสะสางอะ เราว่าด้วยความเป็นช่วง ปลายปีด้วยนะ อาจจะทำให้แบบ ห่างเหินกันเรื่องการงานอะไรแบบนี้เนาะ แต่เขาคิดถึงเรามากเลยนะคะ แบบ คิดถึง คนึงหาเนาะ ยังไงเดี๋ยวน่าจะได้พูดคุยกัน <coughs> เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ ต่อไปของชาวธาตุน้ำกับคนรักนะคะ โอ้ เก้าถ้วย นี่ อาจจะมีการมี commitment เกิดขึ้นนะ เนี่ย justice ขึ้นมา เนี่ยค่ะ เป็นการวนกลับของคนไกลเลย ที่ห่างเคยห่างหายกันไปนะคะ เดี๋ยวจะได้กลับมาพูดกัน คราวนี้เราว่านะ น่าจะมี offer อะไรมาให้เราอะ มีของขวัญของฝากอะไรอย่างเงี้ย ที่ว่าแบบเหมือนเป็นการแบบ อืม เอามาให้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย ได้เป็นการเริ่มต้นใหม่มาอย่างแบบ มาแบบกระทันหันเลย เนี่ยค่ะ เขาคิดถึงเรานะ ตรงนี้คือ เนี่ย ได้มีความสมหวังเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีใครได้ไปขอพรเกี่ยวกับความรักด้วย จะสมหวังนะ ตรงนี้ค่ะ เพราะว่า นี่ โอ้ ไม้เท้าเกิดมาในนี้อีกก็แปลว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการได้เริ่มต้นใหม่ อาจจะได้เจอกันเนี่ยค่ะ เราว่านะอย่างเร็วสุดก็ไม่เกิน ห้า วันหรือ เจ็ด วันนะคะ ภายในอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไพ่ Queen of Wands เป็นไพ่ของการ take action เลยแหละเนาะ จะได้พบเจอกันกับคนที่รักคนที่เคยเดินจากกันไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยมีตัวเลือกทางเลือกแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปเราก็รู้สึกว่า โอ้ เนี่ยแฟนเรานั่นแหละดีที่สุดแล้ว เนี่ยค่ะ เขาจะมาหา มีของขวัญมีอะไรมาให้ แต่ว่าอาจจะมีการสื่อสารมาก่อน ตรงนี้เปิดแปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ เป็นการสื่อสาร อาจจะเป็นสื่อสารออนไลน์มาก่อน แชทมาหาก่อน อ่าฮะ The Lover เขารักคุณมากนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวการได้กลับมาเจอกันเนี่ยค่ะ เป็นการแบบมาด้วยการสื่อสารก่อนเนี่ย พอไม่มีคุณเขา เขาแบบ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า ไม่ใช่คุณก็ไม่ใช่ใครอะเนาะ เนี่ยค่ะ ต้อง ต้องเป็นแค่คุณนะ เขารักคุณ เดี๋ยวเราได้มีการสื่อสารกันนะ เอ่อ ให้ ให้รอเขาหน่อยนะคะ แล้วว่าข้อความที่เขาอยากบอกก็คงประมาณว่า รอฉันหน่อยนะ คนดี <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ น่าจะ น่าจะอยู่ไกลกันด้วยแหละ แต่คงได้มีการสื่อสารกันเกิดขึ้น แน่นอน แน่นอนนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปส่งท้าย แต่ว่าถามว่าปัญหาก็ไม่มีนะ ก็มีแค่ว่าโอเค อาจจะเดินทางไกล แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเพื่อไปทำงานอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะได้ ได้มาเจอกันอยู่เนาะ เดี๋ยวขอดูบทสรุปคนรักคู่รักของชาวธาตุน้ำนะคะ ประจำเดือนธันวาเนาะ เราจะขอไพ่ห้าใบนะคะ มา ปัง <laughs> ตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ของครอบครัวของ commitment เนาะ เมื่อกี้ไพ่ commitment ก็เกิดขึ้น อาจจะได้มีงานเฉลิมฉลองอะไรหรือพูดคุยกันเรื่อง โอ้นี่ไง แต่ก็ยังต้องเนี่ยเห็นไหมคะ อืม เราว่านะ นี่ปิดท้ายไปเลย เนี่ยถ้าขึ้นมาแบบเนี้ยบอกได้เลยว่าตัวเลือกทางเลือกอะไรที่เคยมีอ่ะ เขาสละทิ้งหมดเลยนะ ก็คือถ้าเอ่อเปิดสิบถ้วยจบด้วยสิบเหรียญเนี่ยค่ะ ยังไงแล้วเขาก็เลือกเราเนี่ยจากสถานการณ์ในอดีตที่เคยเดินจากไปที่เคยมีตัวเลือกทางเลือกเนี่ยเราว่าทุกสถานการณ์เนี่ยมันมันมันถูกกลบด้วยความรักทั้งหมดตรงนี้จะไม่เกิดขึ้นหมายถึงการที่เคยเป็นคนเอ่อ ทางทางคู่รักของชาวธาตุน้ำเนี่ยอาจจะเคยเป็นคนเจ้าชู้เคยเดินคนที่เดินห่างออกไปอะไรอย่างเงี้ยอยากมีอิสระแต่สุดท้ายแล้วเขาจะรู้เลยว่าใครคนที่เขาเลือกให้เป็นครอบครัวของเขาอะนะคะสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแบบทำให้คุณสองคนทะเลาะกันเนี่ยมันจะไม่มีแล้วเนี่ยแล้วจะมีของขวัญนี่เป็นการวนกลับมาแน่นอนจะมีของขวัญของฝากสิ่งดีๆมาให้จะได้มาพูดคุยเจรจาตกลงกันเขาเตรียมตัวแล้วนะเนี่ย เนี่ยค่ะไพ่ reunion การวนกลับเดี๋ยวจะได้วนกลับมาหากันปัญหาในอดีตที่เคยเกิดขึ้นการเดิน ห่างจากกันไปการแยกจาก separation นะคะหรือว่าตัวเลือกทางเลือกอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย จะไม่มีอีกต่อไปแล้วจากนี้ก็คือจะมีแต่ความรักนะคะมีแต่ความรักความเข้าใจกันนะคะอยู่กันเป็นครอบครัวตรงนี้ค่ะการปรับความเข้าใจกันตรงนี้ Magician นี่คือเป็น Infinity เลยนะคือคุณจะอยู่ด้วยกันแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนี่ ใต้ไพ่เป็น Page of Wands นะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นเริ่มต้นเลยแหละเนี่ยปลูกรักไปด้วยกันเนี่ยค่ะคือ ว้ายอีกใบต่อเนี่ย ใต้สำรับคือแบบเป็นการเริ่มต้นการการการกระทำการตั้งใจทำกลับมาเปลี่ยนตัวเองใหม่ การ ปรับความเข้าใจแล้วก็เพาะปลูกเหมือนประมาณว่าเริ่มสร้างกันใหม่แล้วสุดท้ายจะได้เป็นครอบครัวกันนะคะจบด้วยตรงนี้ดีงามมากเลยตรงนี้อะค่ะคนที่เป็นแฟนกันก็อาจจะได้เอ่อเลื่อนขั้นไปถึงแต่งงานมีคอมมิตเมนต์ คนที่เอ่อ เป็นยังไม่มีสถานะก็อาจจะได้เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนเนาะโอ้ยินดีกับชาวธาตุน้ำเอ๊ะต่อไปเราให้เป็น Romance Angel นะคะ ให้ Romance Angel ช่วยให้คำแนะนำกับชาวธาตุน้ำหน่อยดีกว่าเนาะว่า ขอสามใบ Romance Angel นะคะ ช่วยแนะนำ ชาวธาตุน้ำว่าอย่างไรดีเนาะ ชบ ใบแรก pay attention to the red flag ให้สังเกต การเตือน to love ขึ้นมา ตรงนี้ค่ะ มันจะมี sign เป็นเขา cautioning you ก็คืออาจจะมีสัญญาณเตือน เราขอให้เป็นกระดิ่งของเราบนเลยกัน เป็นสัญญาณเนาะว่านี่ก็จะมี this is the romance of a lifetime นะคะ เขาเป็นรักแท้เนาะ ตรงนี้ engagement นี่เห็นไหมบอกแล้ว your love life is ascending to a big uh, to a higher level of commitment ตัวนี้ค่ะอาจจะได้เกิด มีการมี commitment เกิดขึ้น เป็นการจดทะเบียนนะคะ เป็นเหมือนแบบตีตาจองนะคะ อาจจะมีการได้ สมรสสมรักกันนะคะ ตรงนี้เราว่า เนี่ยค่ะ ได้มี commitment เกิดขึ้นแน่นอน อะไรที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนเนาะ ยังไงแล้วตรงนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำทั้ง True Love และ Engagement ขึ้นมาเนี่ย ก็ความรัก สุดท้ายแล้วก็จะสมบูรณ์พูนสุขแน่นอน ตรงนี้มีคิวปิดช่วยคิวปิดน้อยน่ารักนำรักมาให้นะคะ ยังไงก็ เราขอให้ชาวธาตุน้ำนะ มีความสุขกับความรักนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจดูดวงเนาะ เราจะ ทำเป็นคลิปเล่าเรื่องแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งคลิปส่วนตัวเฉพาะของแต่ละคนเลยนะคะ เอ่อ ไม่ต้องตั้งคำถาม ก็คือจะเป็นไพ่เล่าเรื่องให้เลยสำหรับความรักของ ของคุณเป็นเฉพาะบุคคลเลยนะคะ สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code มาได้ ค่าครูก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองต่อหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็ เอ่อ รับคำทำนายภายในหนึ่งชั่วโมง รวดเร็วแบบไม่ต้องรอนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็คือพอได้ข้อมูลมาเราก็ทำให้เลยนะคะ โอเค ยังไงขอให้ชาวธาตุน้ำมีความสุขมากๆนะ